โว้ย พี่ดำ จะอะไรกันนักกันหนาเนี่ยไม่ได้หลับไม่นอนกันสักทีอะเหนื่อยนะเว้ย
โถซีน ซีนก็เห็นใจพี่หน่อยสิช่วงนี้อากาศมันก็ไม่ดีโรคหอบพี่ก็กำเริบบ่อยๆถ้าเกิดว่าพี่ไม่ได้กินหอยโข่งของซีนอาการของพี่มันก็จะแย่นะสิ ซีน ออกซิเจนช่วยพี่ด้วยออกซิเจน
เออ โอเคยัง
โอ้โอ้โอ้อาการกำเริบ ทำไงดีวะ
ว้ายตายแล้ว พี่เป็นอะไรเปล่าคะ
น้อง น้องอย่ามาจับตัวผม
พี่เป็นอะไรไหมคะช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ
ผมบอกแล้วไงอย่ามาแตะเนื้อต้องตัวผม ทำไมดีวะเนี่ยซีนจ๋าซีนช่วยพี่ด้วย
จำไว้นะพี่เวลาจะออกไปไหนแล้วถ้าอาการกำเริบ ให้พี่ทำยังไงก็ได้หากลิ่นที่คุ้นเคยที่สุด ฉันไม่ได้อยู่กับพี่ตลอดเวลานะ
กลิ่นที่คุ้นเคย ชั่ว
เฮ้ย โรคจิตแบบวะเนี่ยโรคจิต
เฮีย คิดตังค์เลยครับ โอ้ยชื่นใจ
พี่ดำ
อุ๊ยซีน
นี่อาการกำเริบอีกแล้วใช่ไหมและขนมเนี่ยจะซื้อมาทำไมนักหนาเต็มบ้านแล้วเนี่ยไม่เก็บเงินมาซื้อข้าวบ้างฮะ
โถซีน ซีนก็เห็นใจพี่บ้างสิพี่อะ ขาดกลิ่นพวกนี้ไม่ได้หรอกคือ ซีนแต่ตอนนี้พี่มีความคิดดีๆแล้วนะซีนก็ให้พี่พกออกซิเจนติดตัวสิ
เอาขวดมาทำอะไรอ่ะ
ซีนก็อัดกลิ่นหอยโข่งอ่ะเข้าไปในขวดให้พี่อ่ะพกติดตัว เวลาอาการกำเริบพี่จะได้เอามาดมไง นะ
เนาะ อ่ะ นี่
อื้อหือโอ้ยชื่นใจ โอ้ยโอ้ยสดชื่นมากเลยอ่ะ เฮ้ย ออกซิเจนหมด ทำไงดีวะเนี่ย ซิน ช่วยไม่ได้ โอ้ ออกซิเจน
เฮ้ย อะไรของมึงวะ
ฟินฟูด
มึงฟินเหรอ
คุณคะ เป็นอะไรไหมคะ คุณ
กลิ่นที่คุณเคย
ว้ายไอ้โรคจิตคุณคะโทรแจ้งตำรวจเลยค่ะ
ปล่อยผมปล่อย
อยู่เฉย
พี่ดำนี่อาการกำเริบอีกแล้วเหรอ
ซินซินช่วยพี่ด้วยสิซิน
บอกให้อยู่เฉยๆไง
คุณตำรวจคะอย่าจับแฟนฉันเลยนะคะฉันขอร้องล่ะ
ไม่ได้ครับ กฎหมายก็คือกฎหมายแฟนของคุณเนี่ยทำตัวเป็นภัยต่อสังคมและก็ยังสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นอีกนะครับผมจำเป็นต้องจับกุม
แต่ว่า คือแฟนฉันเขาเป็นโรคติดกลิ่นนะคะเวลาที่เขาออกไปไหนแล้วเขาไม่ได้กลิ่นหอยโข่งของฉันอะอาการเขาก็จะกำเริบแบบนี้ค่ะฉันก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้วอะ อย่าจับเขาเลยนะคะเขาไม่ได้ตั้งใจหรอก
ฮะ โรคติดกลิ่น เช็ดแค่ อะไรวะเนี่ย น่าสงสารเขานะคะ ไปกันเลยค่ะ
นี่คุณ แบบนี้ยิ่งอันตรายต่อสังคมเข้าไปใหญ่นะครับ ผมขอแนะนำว่าให้คุณเนี่ยพาแฟนของคุณไปบำบัดซะ และอย่าปล่อยให้เขาออกมาล่ะเพราะมันจะเกิดอันตราย
ก็บำบัดอยู่นี่ไงคะแต่ว่าเขาก็ไม่หายสักทีอะ
นี่อิชนีซอกกราว ฉันจะบอกอะไรให้ฟังนะคะ อย่างโง่ค่ะ บำบัดแบบนี้มันผิดวิธีมันไม่ถูกต้องแบบนี้ผัวเธอก็ติดกีไปเรื่อยๆเรื่อยๆสิคะ
เอา ก็ไม่รู้นี่คะแล้วต้องทำยังไงอะ
โง่ซ้ำโง่ซ้อนของแท้เนี่ย พาไปหาหมอสิคะแผนกจิตเวชอะโตมายังไงเนี่ยยังต้องได้สอนอีกเหรอ ก็อยากมีผัวเนาะ
แล้วปล่อยผมได้ยังครับเนี่ย
ปล่อยก็ได้ค่ะ กระเทยแอปแมนเสียอารมณ์เสียเวลาจริงๆนี่ ฉันขอแนะนำจริง ๆ เลยนะ พาผัวเธอเนี่ย ไปบำบัดซะ ถ้าฉันเจออีกรอบเนี่ยฉันจับจริงๆด้วย
ค่ะ คุณตำรวจ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ
เสียเวลาจริงๆ
พี่ดำ เดี๋ยวไปโรงพยาบาลกันนะ ไปศรีธัญญา หรือสวนปรุง หรือโรงพยาบาลประสาทดีอะพี่
ซีน จะไปไหนก็ได้ แต่ ระหว่างทางไปอ่ะ ขอพี่หน่อยนะ ไม่ไหวแล้วอะ